Kirkkonummi state of mind, A, D, O, D, M, T, Rambo, Heinis, Köyhä, Jone ja T. Kromi katku, hyvälle nenä ku pomma seinä, L, E, Likanen, etelä, Likanen.
โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับคิระ kriangkai จินหอมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกแอปดาวน์โหลดเกม PSP นะครับ PS1 นะ PS2 แล้วก็ PS3 นะครับผม ก็คือมีหมดนะครับผม สำหรับเกมนะครับผมที่คุณอยากจะได้นะครับผมแอปตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่ อยากจะดาวน์โหลดเกมนะครับ ก็ ถือว่าเยอะนะครับผมสำหรับแอปตัวนี้มีทุกเกมนะครับผม มีเกมมากมายนะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดเกม PSP นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ PSP นะครับผม แล้วก็ PS นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเกมนารูโตะครับผม ก็จะมีภาพบอกเลยนะครับผม ก็มีมากมายนะครับผม เกมไรเดอร์นะครับ มีหมดนะครับผม ไดกอนบอลนะครับผม ก็ลองดาวน์โหลดไปใช้ดูนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะครับผม ผมก็จะเอาแอปดีๆตัวเกมสนุกๆนะครับผมมาแนะนำมาแจกแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีเยอะนะครับผมสำหรับแอปตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้เกมใหม่ๆลองเล่นเกมใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ GTA นะครับผม ปุ่มดาวน์โหลดอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ ลองเอาไปดาวน์โหลดกันดูนะครับผม เยอะนะครับสำหรับเกม ที่คุณอยากจะได้นะครับผม สมมุติว่าคุณขี้เกียจ หาแบบนี้นะครับผมก็ เข้ามาที่หน้านี้นะครับ ค้นหานะครับผม แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมที่คุณอยากจะได้นะครับลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของนารูโตะนะครับสำหรับคนที่ ชอบเล่นเกมนารูโตะ ก็คือ มีหมดนะครับผม เกมฟุตบอลนะครับ ของ PSP นะครับผม แอปตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ ทำให้เราหาเกมที่เราอยากจะ เล่นนะครับได้ง่ายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนลิงก์แอปตัวนี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลด ไปติดตั้งนะครับผม โอเคนะครับผม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ